สวัสดีครับ Ping Khao วันนี้ ผมอธิบาย นักถ่ายรูปญี่ปุ่นชื่อคุณMitsuaki IWAGO คุณIWAGO เกิด พ.ศ. 2493 คุณIWAGO มีชื่อเสียง รูปถ่ายสัตว์ ที่สุดในญี่ปุ่น ตั้งแต่ อายุ30ปีถึง50ปี คุณIWAGO ใช้กล้องถ่ายรูปกับวิดีโอ ถ่ายสัตว์ในโลก เช่น สิงโต หมีแพนด้า หมีขั้วโลกเหนือ เป็นต้น หมู่นี้ นิยมมากรูปถ่ายแมวของคุณIWAGO คุณIWAGO เคยไปถ่ายรูปแมวที่เชียงใหม่ สวัสดีครับ